เห็นภาพเปิดมานี่ต้องรีบยกมือทาบอกด้วยความปลาบปลื้มใจจนแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ไม่ใช่แค่เพราะเห็นคนไทยมารวมพลังกันหรอกนะ แต่สิ่งที่แย่งซีนสุดๆ คือปฏิกิริยาของชาวต่างชาติที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นต่างหาก ปกติเราจะชินกับภาพนักท่องเที่ยวเดินดุ่มๆ ชมวิวแบบไม่แคร์สื่อใช่ไหม แต่งานนี้เจออภินิหาร Thailand Only หน้ามหาวิหารโคโลนเข้าไป ถึงกับเสียอาการกันเป็นแถว จากที่เดินกินลมชมวิวอยู่ดีๆ ขาก็เกิดอาการล็อกกระทันหัน ยืนตัวแข็งทื่อเป็นหิน เหมือนโดนสะกดจิตหมู่ให้ต้องหยุดมองดูพวกเราด้วยความทึ่ง สายตาแต่ละคู่นี่ฉายแววชัดเจนเลยว่า โอ้โห นี่มันระเบียบวินัยระดับกองทัพ หรือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อะไรกันนี่ คือเขาไม่ได้มองด้วยสายตาจับผิดนะ แต่มองด้วยความเคารพและให้เกียรติในความพร้อมเพรียงของพี่น้องชาวไทยแบบสุดหัวใจ บางคนนี่เนียนยืนสงบนิ่งทำหน้าเคร่งขรึมร่วมพิธีไปด้วยเฉยเลย ราวกับซึมซับความเป็นไทยผ่านรูขุมขนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เห็นแล้วก็อดขำปนเอ็นดูไม่ได้จริง ๆ ว่าพลังความขลังของเพลงชาติไทยเรานี่ มันแผ่รัศมีไปไกลจนตกชาวต่างชาติเข้าด้อมได้หน้าตาเฉย เรียกว่ายืนงงในดงธงไตรรงค์แต่ก็พร้อมจะส่งใจเชียร์ เป็นภาพเปิดที่เห็นแล้ว ยืดอกภูมิใจแทนคนไทยทั้งชาติเลยจริง ๆ เปิดคลิปมาแวบแรกต้องขยี้ตาดูใหม่อีกรอบ นึกว่าตาฝาดหรือวาร์ปข้ามทวีป เพราะฉากหลังคืองานสถาปัตยกรรมระดับโลกอย่างมหาวิหารโคโลนประเทศเยอรมนี ที่ตั้งตระหง่านเสียดฟ้า แต่ภาพตรงหน้ากลับเป็นพี่น้องชาวไทยที่รวมตัวกันหนาแน่น ชนิดที่ว่ามองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเป็นคนไทยแน่นอน ไม่รู้ว่านัดกันมาทางจิตหรืออย่างไร ถึงได้มาพร้อมเพรียงกันขนาดนี้ แถมอุปกรณ์ประกอบฉากก็ไม่ได้มาเล่นๆนะ มีธงชาติไทยผืนยักษ์ขนาดมหึมา ที่น่าจะต้องใช้คนช่วยกันถือเป็นสิบคน ขึงกลางไว้เด่นตระหง่านกลางลาน จนฝรั่งแถวนั้นต้องหันมามองคอแทบเคล็ด ว่านี่คืองานอีเวนต์ระดับชาติหรือเปล่า พอเสียงสัญญาณดนตรีนำเข้ารายการเคารพธงชาติที่เราคุ้นหูมาตั้งแต่สมัยอนุบาลดังขึ้นปุ๊บ บรรยากาศรอบข้างเหมือนถูกกดปุ่มหยุดเวลาทันที สัญชาตญาณความเป็นไทยทำงานเร็วยิ่งกว่าสัญญาณ ห้าจี ทุกคนยืนตัวตรงเป๊ะ แขนแนบลำตัวโดยอัตโนมัติ รัศมีรังสีอำมหิตแห่งความเคร่งขรึมแผ่ซ่านออกมาจนนกพิราบแถวนั้นน่าจะไม่กล้าบินผ่าน นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินกินไอติมหรือถ่ายรูปเซลฟี่อยู่ดีๆ ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก ต้องหยุดเดินแล้วหันมามองด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนถึงกับยืนนิ่งตามไปด้วย ไม่รู้ว่าเกรงใจหรือนึกว่าเป็นกฎหมายใหม่ของที่นั่นกันแน่ ช่างเป็นภาพที่น่าเอ็นดูและขำขันปนน่ารักจริง ๆ จังหวะที่เนื้อร้องท่อนแรกเริ่มดังขึ้น นี่แหละคือไฮไลท์ของจริง เสียงร้องประสานของเหล่าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยดังกึกก้องกังวานไปทั่วจัตุรัส แข่งกับเสียงระฆังวิหารได้สบายๆ inner แต่ละคนมาเต็มแบบไม่มีใครยอมใคร ร้องชัดถ้อยชัดคำ อักขระควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง เป๊ะปังยิ่งกว่าตอนสอบอ่านภาษาไทย พลังเสียงที่เปล่งออกมานี่สัมผัสได้เลย ว่ากลั่นมาจากก้นบึงของหัวใจ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ยิ่งท่อนสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี สีหน้าแววตาของทุกคนคือมุ่งมั่นมาก ราวกับว่าพร้อมจะวางถุงช้อปปิ้งแล้ววิ่งไปชายแดนเดี๋ยวนั้นเลย พลังรักชาติมันพุ่งพล่านจนทะลุจอออกมา คนที่เดินผ่านไปมาต้องสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ยิ่งใหญ่แน่นอน พอเพลงจบลงด้วยท่อนชโยปุ๊บ ผู้นำกิจกรรมตะโกนนำเสียงดังฟังชัด และทุกคนก็รับลูกด้วยการชูมือสุดแขน ตะโกนชโยชโยชโย พร้อมกันสามจบ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนพื้นสะเทือน จากหน้าที่เคร่งขรึมเมื่อครู่ เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มกว้างขวางทันที บรรยากาศเปลี่ยนจากโหมดจริงจังเป็นโหมดม่วนจอยเฉยเลย เห็นแล้วก็อดอมยิ้มตามไม่ได้จริง ๆ เป็นการรวมพลังที่เข้มแข็งและน่ารักในเวลาเดียวกัน เชื่อเลยว่าถ้าทหารชายแดนได้เห็นคลิปนี้ คงไม่ใช่แค่มีกำลังใจ แต่อาจจะเผลอหัวเราะออกมาด้วยความเอ็นดูในความทุ่มเทของกองเชียร์ทีมชาติไทยในต่างแดนกลุ่มนี้แน่นอน สุดยอดจริง ๆ คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ทิ้งลายความเป็นไทยเลย
เรื่องคอมเมนต์ชาวเยอรมันเนี่ย ถ้าให้ถอดรหัสจากสีหน้าและท่าทางที่เห็นในเหตุการณ์ รวมถึงกระแสที่มักจะเกิดขึ้นเวลาชาวต่างชาติเจอพลังไทยสามัคคีแบบนี้ บอกเลยว่างานนี้เจ้าถิ่นเขามีอึ้งทึ่งกันสุดๆ อย่างแรกเลยคืออาการ stunned หรือตะลึงตาค้าง ปกติคนเยอรมันเขาจะเป็นคนเป๊ะๆ เดินจ้ำอ้าวทำเวลา แต่พอมาเจอช็อตคนไทยยืนนิ่งเป็นหุ่นปั้น แถมร้องเพลงประสานเสียงกระหึ่มแบบนี้ ขาแข้งที่กำลังก้าวเดินอยู่ถึงกับล็อกกระทันหัน หลายคนหยุดยืนมองด้วยความสนใจปนงงงวยว่า นี่มันงานเทศกาลหรือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อะไรกันหนอทำไมดูขลังและทรงพลังขนาดนี้ ต่อมาคือเรื่อง discipline หรือระเบียบวินัย อันนี้ชนะใจคนเยอรมันไปเต็มๆ เพราะบ้านเขาขึ้นชื่อเรื่องระเบียบอยู่แล้ว พอมาเห็นคนไทยยืนเข้าแถวเรียงหน้ากระดานเป๊ะเวอร์ ร้องเพลงจบมีตะโกนชัยโยพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หรือนัดมาดีก็ไม่รู้ เขาต้องมองว่าคนชาตินี้สุดยอดเรื่องความสามัคคีจริง ๆ บางคนถึงกับหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึก อารมณ์ประมาณว่า unbelievable หรือไม่น่าเชื่อสายตาตัวเอง แถมยังมีบางมุมที่น่ารักคือ ความสงสัยใคร่รู้แบบสุภาพ ชาวเยอรมันบางคนที่ยืนดูอยู่ อาจจะไม่เข้าใจความหมายของเพลงหรอก แต่เขาสัมผัสได้ถึง energy หรือพลังงานความรักชาติที่พุ่งออกมา จนเผลอยืนสงบนิ่งให้เกียรติพิธีของเราไปด้วย กลายเป็นภาพประทับใจที่สื่อสารกันด้วยใจล้วนๆ ไม่ต้องใช้ล่ามแปล งานนี้บอกเลยว่าถึงจะได้ฟังไม่ออกทุกคำ แต่ความรู้สึก respect หรือการยอมรับนับถือนั้นส่งถึงกันได้แน่นอน เผลอๆ กลับบ้านไปอาจจะไป search หาว่า Thailand National Anthem คือเพลงอะไร ทำไมคนร้องถึงดูภูมิใจขนาดนั้นก็ได้นะ ถ้าลองไปส่องดูปฏิกิริยา หรือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้เห็นภาพเหตุการณ์นี้ ไม่ว่าจะคนที่ยืนงงในดงธงชาติไทยหน้างาน หรือคนที่มาเห็นคลิปทีหลัง บอกเลยว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมด คือทึ่งในความเป๊ะปังอลังการของคนไทยเรานี่แหละ หลายคนน่าจะงงตาแตกในวินาทีแรกว่า เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆกลุ่มคนจำนวนมหาศาล ถึงมายืนตัวแข็งทื่อเหมือนโดนสาปเป็นหินกันหมดกลางลานกว้างแบบนั้น บางคนอาจจะนึกว่าเป็นแฟลชม็อบเก๋ๆ หรือการแสดง performance art ระดับโลกอะไรสักอย่างแน่ๆ เพราะความพร้อมเพรียงมันระดับ สิบ เต็ม สิบ จนน่าขนลุก พอหายงงแล้วสิ่งที่ตามมาคือคำชมรัวๆ เรื่องความสามัคคี หรือ unity ที่ฝรั่งเขาถือเรื่องนี้มาก การที่คนไทยมารวมตัวกันร้องเพลงชาติเสียงดังฟังชัดในต่างแดน มันแสดงถึงพลังความรักชาติที่เข้มข้น จนฝรั่งยังต้องยกนิ้วให้ คอมเมนต์แนว respect หรือนับถือหัวใจนี่มาเต็มแน่นอน แถมบางคนยังชื่นชมเรื่องมารยาทและความสงบเรียบร้อย ที่แม้คนจะเยอะ แต่ไม่มีความวุ่นวายเลย ดูศิวิไลซ์สุดๆ จนชาวเยอรมันเจ้าถิ่นอาจจะแอบกระซิบถามกันว่า คนไทยเขาฝึกมาจากค่ายทหารกันทุกคนหรือเปล่าเนี่ยทำไมระเบียบวินัยเป๊ะขนาดนี้ และที่น่าเอ็นดูคือ มีชาวต่างชาติหลายคนอยากรู้อยากเห็น เข้ามาถามไถ่ด้วยความสนใจว่า เพลงที่ร้องคือเพลงอะไร มีความหมายว่ายังไง พอรู้ว่าเป็นเพลงชาติและเป็นการส่งกำลังใจให้ทหาร ยิ่งได้รับคำชมในความน่ารัก และจิตใจที่ดีงามของคนไทยไปอีก กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบไม่ได้ตั้งใจ ที่ทำให้ต่างชาติประทับใจในวัฒนธรรมความกตัญญูและรักพวกพ้องของเรา เห็นไหมล่ะว่า แค่ยืนร้องเพลงเฉยๆ ก็ตกแฟนคลับต่างชาติได้เพียบเลยเชียว